ฝันดีนะ
อืม ฝันดี
ถ้ากูเริ่ม มันจะหาว่ากูแรดไหมอะ
ถ้ากูทำ มันจะมองว่ากูไม่ให้เกียรติมันไหม
แล้วถ้าอ่อย จะโดนหาว่าง่ายไหมอะ แต่ อืม แต่ที่ผ่านมา ก็อยากอ่อยแค่มันคนเดียวนะ
ถึงจะอยาก แต่ก็อยากถนอมมันดีๆ ไม่อยากให้มันมองว่าเหมือนกับคนอื่น ที่แค่อยากนอนด้วย อยากทำว่ะ
อยากทำว่ะ
ไอ้เฟียส
เอ้ย กูว่ากูจะกลับไปนอนห้องอ่ะ กูไปก่อนนะ ฝันดี
หรือว่ากูไม่เด็ดพอวะ
อดทนไว้เฟียส มึงอย่าทำให้เลโอคิดว่ามึงอยากอยู่ตลอดดิวะไอ้เฟียส